วิหารอาณาจักรพระเจ้าเทียนซื่อเก๋อท่านเจิ้งข้าได้ค้นพบว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับ1 ใน 10บุตรแห่งสวรรค์ ทำไมเจ้าถึงพูดเช่นนั้นล่ะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับบุตรแห่งสวรรค์ที่มีนามว่าหยานโม่หลิวไม่ว่าข้าจะเขียนชะตากรรมอย่างไรชะตากรรมของเขาสุดท้ายก็ล้มเหลว และดูเหมือนว่าในตอนนี้ข้าจะเขียนคำพยากรณ์ให้บุตรตัวน้อยนั้นไม่ได้อีกแล้วดูเหมือนว่าหยานโม่หลิวผู้นี้เขาจะเป็นบุคคลที่ล้มเหลวสินะแต่ว่าอย่างไรก็ตามข้าก็ยังมีอีก9คนที่อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องและมันก็เพียงพอที่จะสามารถใช้ทำลายอาณาจักรเบื้องล่างได้การทำลายอาณาจักรเบื้องล่างมันก็เป็นเพียงขั้นตอนต่อไปก็เท่านั้นแต่เป้าหมายในตอนนี้คือการสร้างบุตรแห่งเทพทั้ง10คนไว้สำหรับข้า อย่างไรก็ตามข้าจะให้เวลาเจ้าอีก3วันไม่ว่าเจ้าจะใช้วิธีใดก็ตามต้องให้แน่ใจว่าบุตรแห่งเทพทั้ง10คนจะอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องและท่านราชาจะต้องไม่รู้เรื่องนี้และหากว่าเจ้าทำไม่สำเร็จหวังว่าคงจะรู้ผลที่ตามมานะ ข้ารับทราบแล้วณหอพักสาวกนิกายเหลียงซิง นี่ข้าคือบุตรของสวรรค์จริงๆอย่างนั้นหรือแต่ทำไมคำพยากรณ์มันถึงล้มเหลวทุกครั้งล่ะและครั้งนี้คำพยากรณ์ต่อไปของข้าทำไมมันถึงไม่มี ที่หนังสือไม่ได้พยากรณ์ชะตากรรมของเจ้าเป็นเพราะว่าครั้งนี้ข้าจะมาแก้ไขปัญหาต่อไปให้กับเจ้าเป็นการส่วนตัวยังไงล่ะจิตวิญญาณนักพยากรณ์หนังสือสวรรค์ ท่านหรือว่าท่านก็คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังหนังสือสวรรค์ใช่แล้วตัวข้าก็คือผู้ที่เขียนหนังสือสวรรค์ของพระเจ้ายังไงล่ะ ต่อไปนี้ชะตากรรมต่อไปของเจ้าข้าจะจัดการเป็นการส่วนตัวเอง วันถัดมาไม่ดีแล้วทุกคนตอนนี้นิกายของพวกเราถูกบุกโจมตี ระบบนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ตอนนี้ระบบได้ตรวจพบว่ามีชะตากรรมใหม่ของหยานโม่หลิวปรากฏขึ้นแล้ว และในวันนี้ดูเหมือนว่านิกายของเราจะถูกบุกโจมตี หลังจากที่นิกายถูกบุกโจมตี หยานโม่หลิวเขาจะเข้าช่วยเหลือนิกายต่อหน้าสาธารณชน และเมื่อหยานโม่หลิวช่วยเหลือนิกายสำเร็จ ค่าโชคชะตาของเขาก็จะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และดินแดนเบื้องล่างอาจจะถูกทำลายได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากภารกิจนี้ของหยานโม่หลิวสำเร็จ
มันจะเป็นไปได้อย่างไรกันเพราะว่าหยานโม่หลิวเขาอยู่แค่ระดับจักรพรรดิเต๋ามันจะสามารถต่อสู้กับกองกำลังหลายร้อยคนและช่วยเหลือนิกายได้อย่างนั้นหรือว่าเรื่องนี้มันจะมีอะไรผิดปกติไปหรือเปล่า
ใช่แล้วเพราะว่าเหล่าทวยเทพจะมายังดินแดนแห่งนี้เพื่อช่วยให้หยานมู่หลิวผ่านภารกิจนี้ไปได้ยังไงล่ะ
เหล่าทวยเทพงั้นหรือ
ใช่แล้วเหล่าทวยเทพที่จะมาช่วยเหลือหยานมู่หลิวในครั้งนี้มีความแข็งแกร่งกว่าผู้ที่อยู่ในโลกนี้เป็นอย่างมากโดยสิ้นเชิง
โอ้ พระเจ้ามีพลังแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรือ ในที่สุดข้าก็ได้พบกับศัตรูที่จะสามารถต่อสู้กับข้าได้อย่างสูสีสักที
ไม่มีทางเพราะว่าจะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่จะสามารถเทียบกับท่านได้เพราะว่าครั้งหนึ่งท่านเคยปรารถนาที่จะอยู่ยงคงกระพันและเหล่าเทพเจ้าพวกนั้นก็เป็นเหมือนกับเด็กเมื่อเทียบกับท่านแล้ว
บ้าเอ้ย พระเจ้ามันอ่อนแอขนาดนั้นเลยอย่างนั้นหรือ
ในตอนนี้เหล่าทวยเทพได้มาถึงแล้วตอนนี้มีภารกิจใหม่การสังหารเทพโดยระบบจะขอให้โฮสต์สังหารเทพเจ้าที่ช่วยหยานโม่หลิว และถ้าหากว่าภารกิจนี้สำเร็จท่านจะได้รับรางวัลเป็นการเพิ่มระยะเวลาในการควบคุมพลังอยู่ยงคงกระพันของท่านได้เป็นอย่างมาก แต่ถ้าหากภารกิจล้มเหลวมันจะส่งผลให้เกิดการทำลายล้างอาณาจักรเบื้องล่างที่ท่านอยู่
ท่านเจ้านิกายท่านเป็นอะไรหรือไม่ ทำไมกัน ตัวข้าก็ไม่เคยมีความคับข้องใจกับนิกายใดๆเลย แต่ทำไมวันนี้พวกเราถึงถูกบุกโจมตีล่ะ ทำไมน่ะหรอ ก็เพราะว่าตั้งแต่สมัยโบราณมีทั้งความดีและความชั่วมีอยู่ในโลกใบนี้มาโดยตลอดยังไงล่ะ และวันนี้ทางนิกายของพวกเราจู่ๆก็อยากจะจัดการกับนิกายของพวกเจ้า <laughs> ชายชาตรี และสำนักเหลียงซิงของพวกเจ้าก็คือเป้าหมายของพวกเราในวันนี้ยังไงล่ะ นี่มันคงจะเป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหม แต่ว่าทำไมอยู่ๆเขาถึงมาโจมตีพวกเราอย่างกระทันหันล่ะ ถ้าไม่ดีแล้วเหล่าผู้คนพวกนี้ล้วนแล้วแต่มีฝีมือในระดับสูง ดูเหมือนว่าสำนักของพวกเราวันนี้จะพินาศแล้ว ท่านเจ้าสำนักอย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป เรื่องวิกฤตของนิกายภายในวันนี้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเถอะ หยานโม่หลิวอย่างนั้นหรอ หยานโม่หลิวเขาเป็นเพียงแค่ระดับจักรพรรดิเต๋า หากเขาไปต่อสู้เขาจะต้องตายอย่างแน่นอน เฮ้ ดูเหมือนว่านิกายนี้ช่างจะไร้สาระเสียจริงๆ เขาอยู่เพียงแค่ระดับจักรพรรดิเต๋าจะสามารถต่อกรกับพวกข้าได้อย่างไรกัน ช่างน่าขัน หืม มันจะเป็นเช่นนั้นจริงหรอ อะไรกันเจ้าเด็กจักรพรรดิเต๋านั่นแค่การโจมตีเพียงครั้งเดียวมันก็สามารถจัดการปรมาจารย์ของนิกายเราได้เลยอย่างนั้นเหรอหรือว่าจริงๆแล้วเจ้าเด็กนั่นมันซ่อนความแข็งแกร่งของมันไว้ อะไรกันหยานมู่หลิวเขามีความแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรกันนี่เขาแข็งแกร่งกว่าข้าที่เป็นผู้นำนิกายอีกอย่างนั้นเหรอ สิ่งที่หยานโม่หลิวได้ใช้ในตอนนี้ก็คือพลังระดับเทพที่ข้าได้ส่งต่อให้กับเขาอย่างไงล่ะ ตราบใดที่ข้ายังคงส่งพลังให้เขาอยู่หยานโม่หลิวเขาก็จะแข็งแกร่งโดยที่ไม่มีใครสามารถจัดการเขาได้อีกต่อไป เอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับมือของข้า มือของข้าทำไมจู่ๆก็เป็นอย่างนี้และข้าก็ไม่สามารถใช้พลังได้ในตอนนี้ <laughs> พลังนี่มันทำให้ข้ารู้สึกดีมากไม่คาดคิดเลยว่าข้านั้นจะสามารถหยิบยืมพลังจากเทพได้และในตอนนี้ข้าก็คงจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนี้แล้วสินะ ต่อไปข้าจะสังหารพวกมันให้หมดทุกคนและเติมเต็มค่าโชคชะตาของข้าให้เพิ่มขึ้น พวกเรารีบป้องกันเร็วชายผู้นั้นเขาจะโจมตีพวกเราอีกแล้ว <laughs> มันสายไปแล้วพวกเจ้าไปตายซะ เอ๊ะทำไมพลังของข้าหายไปไหนกัน เอ๊ะแล้วการโจมตีของเขาล่ะเอ๊ะข้าก็ไม่เห็นเลยนะ อะไรกันนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับพลังของข้า ให้ตายเถอะไอ้เวรนี่มันแค่แกล้งทำเป็นให้พวกเรากลัวอย่างนั้นเหรอพวกเราทุกคนไปจัดการมัน <laughs> พวกเจ้าคิดว่าพวกเจ้าอยู่แค่ระดับเทพสวรรค์กลุ่มหนึ่งจะสามารถทำลายข้าได้อย่างนั้นเหรอ ถ้าไม่ดีแล้วหยานโม่หลิวตอนนี้เจ้ารีบหนีไป ตอนนี้ตัวข้าได้มีพลังงานอันทรงพลังได้ขัดขวางไม่ให้ข้าส่งพลังไปให้กับเจ้าอยู่และในตอนนี้เจ้านั้นได้ไปทำให้พวกคนเหล่านั้นโกรธเข้าแล้ว เพราะฉะนั้นรีบหนีไปหากเจ้าไม่หนีตอนนี้เจ้าจะตาย บ้าเอ้ยชิบหายแล้ว สถานการณ์เช่นนี้มันคืออะไรกันไหนว่าพลังศักดิ์สิทธิ์มันจะทำให้ตัวข้าอยู่ยงคงกระพันยังไงล่ะ <laughs> เมื่อกี้เจ้านั่นยังทำตัวเป็นอวดเก่งอยู่เลยแต่เพียงแค่เจอการโจมตีของพวกเราเพียงครั้งเดียวก็จอดเลยอย่างนั้นเหรอ ไม่นะหยานโม่หลิว <laughs> ถือว่ายอดเยี่ยมมากที่เหลือก็แค่ จัดการเรื่องนี้ให้มันจบในคราวเดียวเลยดีกว่า